สวัสดีค่ะทุกคนแพทนะคะ
สวัสดีค่ะเนนค่ะ
พวกเราอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ วันนี้จะมากินร้านที่ Chinatown นะคะ ร้านแรกเรามาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ชื่อว่า
ยีจิ
ยีจีชิโม Noodles นะคะ เราสั่ง signature แล้วก็สั่ง Curry Fish Ball Rice Roll ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ปากแข็งหมดแล้ว
ควรมาตามหรือเปล่า ชิมชิม ขวางประตูปะ ร้านเล็กมาก เอ้ย อันนี้เป็น number 14
อุ้ยอะไรอ่ะ
peanut แล้วก็เป็น fish ball อันนี้เป็น
โอ
rice roll ไง
้
อุ้ย
ทุกคนกินที่นี่กันหมดนะคะ
หนาว
คือมันต้องกินร้อนๆนะเนาะ
อืม
อุ้ยแม่ขอชิมอันนี้
อร่อยนะ อืม อร่อย
ขอชิมอันนี้
อร่อย มึงอร่อย อร่อย
น้ำพริกอร่อยอ่ะ อุ้ย
อืมอันนี้อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก หม่าล่าดีมาก
ถูกใจไหม ถูกใจไหม
ถูกใจมาก ซอสไอ้เนี่ยไอ้พริกอันเนี้ยดีมาก
อุ้ยเดี๋ยวต้องโหอันเนี้ย ดีจริง ดีจริง อร่อยมาก
อร่อยมาก นี่นะคะเราอยู่กันหน้าร้าน ยีจิชิโมนูโดนะคะ อร่อยมากทุกคน
พยายามมาก
อยู่ตรง Chinatown นิวยอร์ก
ดีมาก
เรากำลังจะไปร้านถัดไปนี่ก็เลย เขาก็เลยหา
เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ค่ะทุกคน
map นะคะ เพราะว่า
ตามมาค่ะ อันนี้คือเมนูนะคะ เราอยู่ที่ร้านเฮ่เฮ่ Roasted เฮ้ยเฮ้ roasted
541
541
แพทกำลังไปเอาอาหารนะคะ หนาวมากทุกคนเราต้องใช้hot pack นะเพราะว่ามันหนาวมาก เห็นนางไหมนางไปเอา ได้แล้ว
นี่ เราสั่งเป็น three selection นะคะ เป็น roasted duck roasted crispy skin pork ค่ะ แล้วก็ barbecue pork นะคะ แล้วก็เขาจะให้เลือกว่าเป็นแบบเอาเป็น fat หรือเอาเป็น lean นะคะ แต่เราเอาเป็น mix ก็คือ half fat แล้วก็ half lean นะคะ ทั้งหมด 13.75 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง กินหมูกรอบ
อุ้ยหมูกรอบ
นี่
ทุกคนเราจะลองกินเป็ด
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยว่ะ
ไอ้กรอบๆอร่อยสุดทุกคนเป็ด ดูหนังดิ
แต่ว่ามันเย็นอะ
อุ้ยมีกระดูก
อันนี้เป็นหมูนะคะ บาร์บีคิว pork ค่ะ
กระดูก
อร่อยอะ ต้องมีซุปอะ แต่เขาก็มีขายน้ำนะ
เขาไม่ขายเป็น noodle นะทุกคน
อืม ใช่
เป็นแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
เป็ดอร่อยนะ แต่ว่ามันมีกระดูกอะ
เต็ม10เท่าไหร่
เดี๋ยวให้9
ให้8.5
ผักอะไร
มันไม่ร้อนอะ
ผักจืดนะทุกคน แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบนะ เราชอบผักที่มันผัดเป็นน้ำมันนิดนึง
อันนี้เป็นแบบสุขภาพดี
แบบผมทำดี
ก็โอเคนะ
ถ้าเทียบให้กับราคานะเลิศ มาเถอะ มาใช่นะ
13.75
ถูกมาก
เดี๋ยวไปกินต่อก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้ไปซื้อ ชานมมานะคะ
ชานม แพทชอบมาก
อร่อยนะไม่หวานแล้วก็แบบเข้มๆอ่ะ
มันคืออะไรนะฮ่องกงอะไรนะ
ฮ่องกง
Milk tea
ฮ่องกง milk tea แบบเป็นแบบเข้มๆ
เออ อร่อยมาก คุ้มค่า แล้วก็เรา
แล้วน้องแนนนี่ก็ไปซื้อ
นี่ค่ะ อุ๊ย หมูกรอบ หมูกรอบทุกคน
หนึ่งพาวค่ะ
หมูกรอบ1 พาวกลับบ้านนะคะเอาไปผัดกะเพรากินนะคะ
ซื้อกลับบ้าน แค่สองร้านก็อิ่มแล้วอะ
เออ ใช่ไหม อยากกินเฮทีแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่หมดทุกคน เราจะพาทุกคนไปต่อ เพื่อทุกคนเราทำได้
ทุกคนขออนุญาตไปจบที่เฮทีเลยนะ
เราจะพาทุกคนไปต่อเพื่อทุกคนเราทำได้เพื่อทุกคนเราทำได้เพื่อทุกคนเราทำได้
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแนนจ้า
เออพวกเราสองคนนะคะ อยู่ที่นิวยอร์กมาประมาณ
7 ปี
7 ปีแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ว่างนะคะ ก็เลย ชวนน้องแนนนะคะ มาแบบว่า ไหนๆก็แบบอยู่นิวยอร์กมา 7 ปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ออกไปไหนบ่อยๆนะคะ อย่างร้านที่เพิ่งไปมาเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ไปกินนะคะ
ที่ไปกินใช่แล้ว
เพราะว่าเพิ่งจะมีเวลานะคะทุกคน ขอดู map ไปด้วย โอเค แล้วก็ถ้า Grand Street แล้วก็เลี้ยวขวา
ตอนนี้อยู่ Chinatown นะคะ Chinatown ในนิวยอร์กเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู
เราใกล้ถึงเฮทีแล้วทุกคน มันก็จะมียายาทีนะคะ
อุ๊ยทุกคนมันจะตรุษจีนแล้วแน่เลยเนี่ยเข้านี้มาขายแล้วอะ
แนนนี่ขออังเปาหน่อย
โอ้โห อั่งเปาเขาเลือกให้ตั้งแต่เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังไม่โตหรอกคนนี้
ยังจ้า ยังได้อยู่ อุ้ยนี่เขาขายแบบ
นี่อุ้ยทุกคนนี่
เป็นแบบว่ายาจีนอะ ตรงเนี้ยเห็นไหม
โอ้
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่น
อุ้ยร้านนางขายเป็ดอีกแล้ว
ที่นี่เป็ดเยอะมากเลยทุกคน
นี่ Luckin Coffee เป็นของจีนนะคะ
นิวยอร์กชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
คือ
มันเดินหากันได้แบบ
ใช่
คือเดินได้ตามบอกไปเรื่อยๆเลยอะ
เออ แต่ว่าหนาวตอนเนี้ย
วันนี้มัน
ช่วงนี้ไม่ต้องมาทุกคน January ใน May อะมาได้
มาช่วง fall อะอากาศแบบว่าตุลาอะไรเงี้ย
May อะไรเงี้ย Fall หรือว่า Spring ก็ได้
เออใช่ เข้ากันมาในเฮทีนะทุกคน
หอมนะเนี่ย
หอมมาก
หอมแบบกลิ่นชา ตอนนี้เริ่มเหม่อแล้ว
คนเยอะมากแสงดีมาก อิ่มแล้ว ตาเริ่มเปลอแล้วเริ่มเปลอเดี๋ยวเราก็จะสั่งในตู้นั้นทุกคนเห็นปะมีตู้อยู่เห็นปะ
ตู้ kiosk นะคะ
เดี๋ยวรอถึง
ก็จะทำให้การสั่งอาหารง่าย
ใช่
ทำให้การสั่งอาหารง่ายมากยิ่งขึ้น
ไม่ คนไม่เป็นกระจุกกันอยู่ที่แถวอย่างเดียว
ถูกต้อง ทุกคนอยากให้ไปไหนก็บอกมาได้นะคะ
เนี่ยเหรอ
แบบว่าไปกินที่ Chinatown อีกแต่ว่า กินได้แค่ max สุด3ร้านนะคะ ต่อวันไม่ไหวอ่ะอิ่ม ฉันชอบร้านแรกมากกว่า เพราะ
ร้านแรกมันแปลกๆดีอ่ะ
มันเป็นแบบว่า
คือเป็ดหมูไก่มัน
มันเป็นแป้ง
เป็ดหมูไก่มันแบบว่าหากินได้ทั่วไปไงแต่ว่าไอ้แป้งแบบนั้นอ่ะมันหากิน ยากอะ
เดี๋ยวเราต้องรอ number นะ
สั่งอะไรไปบ้างนะ
เธอ coconut mango boom ฉัน coconut mango blue
โอเค อร่อยมากทุกคนที่ทีอ่ะ
number one
จริงที่กินมา
เพราะว่าไม่เคยกินร้านอื่น
ได้แล้วทุกคนอันนี้ของแพท
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ของฉัน
มาชน
ทันชน ขอคนกันนะทุกคน สาคูเยอะจัง
อร่อย
หัวอร่อยอ่ะ
อืม
Now that's what I'm talking about.
ก็แบบว่า มันได้กลิ่นแบบ coconut อะ เฮ้ยมันมี coconut jelly ข้างล่าง
ฉันว่ามัน combination มันดีมากมันมีแบบว่าสาคูมะพร้าวมะม่วง แล้วก็เนื้อมะพร้าว
อืมใช่ข้างล่างอร่อย ถ้าทุกคนมีโอกาสนะ
ที่ไหนเลดดีร้านแรก
ร้านแรกให้เลย10
10 10เลยเหรอ
10 10เลยเพราะว่าอร่อยมากเพราะว่าซอสมันเยอะแล้วก็แบบ
เออทำไม
peanut มันดี chili oil อ่ะเออมันดี
ชิลลี่ออยดีมาก
ใช่ แล้วก็แบบเออราคาแบบดีอะสมเหตุสมผลอะไรเงี้ย ชอบ peanut sauce มาก
แล้วพี่น้ำไม่ได้หวานขนาดนั้นอะ
เออใช่ใช่เออ peanut มันแบบว่าไม่ได้หวานแล้วก็ คือมันนัว peanut butter แล้วก็มาแบบว่าเอาทำเป็นเหลวๆอ่ะ
เออใช่
เออใช่
อีกอันนึงเลยหมูเป็ดหมูเป็ด
อีกร้านหนึ่งให้ เธอให้เท่าไหร่
ร้านแรกเหรอ
อืม
ร้านแรกเราให้ ให้8เต็ม10ละกัน คือมันอร่อยนะทุกคนน้ำเหมือนที่แพทพูดแหละแบบว่าพริกหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยมันอร่อย แต่ว่าเรารู้สึกว่าแป้งมันเยอะไปนิดนึง
อืม
<laughs> เหมือนถ้าคนตั้งใจ
เอามันเป็น rice roll เนาะ
เออแต่ถ้ามาเอาโปรตีนอย่างเงี้ยก็คือโปรตีนก็มีนั่นแหละแต่ว่ามันก็นั่นแหละตามนั้นก็คือแป้งอะถ้าเน้น
ชอบกินกับชอบกินกับ
เออชอบกินกับ <laughs> เน้นทุกคนก็จะ
เน้นกับอ่ะร้านที่สอง
อ่ะร้านที่สอง ร้านที่สองฉันให้
อ่ะฉันให้
9เต็ม10
อ่ะฉันให้8.75อ่ะ
ทำไมหักค่าอะไร
คื อเป็ดมันเย็นอะ
หรอ
เออแล้วข้าวมันก็แบบเออไม่ได้ร้อนหรือว่าอากาศวันนี้มันเย็น
คือมัน
ทุกอย่างมันก็เลยเย็น
น่าจะสู้อากาศข้างนอกไม่ค่อยไหวแล้วเป็ดมันน่าจะโดนแขวนมาสักพักแล้ว
<laughs> แต่ว่ามันอร่อยนะหมูกรอบอร่อย
โอ้หมูกรอบดีมากแบบ
เป็ดก็แบบ เป็ดมันคือมันเป็นเป็ดไอเนี้ยเนาะมัน roasted อะมันไม่ได้เป็นแบบว่าเออ fry อะไรเงี้ยมันเป็น roasted ไงมันก็เลยเอออาจจะไม่ได้กรอบขนาดนั้นแต่หมูกรอบอะกรอบแบบว่าหนังข้างบนอะมันกรอบแล้วก็เขาก็จะให้เลือกว่าเป็นเอา fatty หรือว่า lean ไงเราเลือกเป็น
เออชอบใช่
mix เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออถ้าเราเลือกเป็น lean อย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นยังไง
น่าจะมีแต่เนื้อทุกคน
ให้ทีค่ะ10เต็ม10
20เต็ม10
ตลอดกาล
ให้100เต็ม10เลยแบบอร่อยมากชอบมาก
ตลอดกาลวงการนี้เข้าแล้วออกยากอร่อยจริง
หากินแถวบ้านไม่ค่อยมีเลยนะ <laughs> อยากได้ไปอยู่บ้านมากอร่อยมาก
หากินยากแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองก็จะหากินได้ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเราสองคนมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก
หรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูยังไม่ติดตามกดติดตามด้วยนะคะ
็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะติชมอะไรเดี๋ยวน้องแพทกับน้องแนนจะน้อมรับไว้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไป enjoy ให้ทีกันค่ะ